ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ นั่นก็คือ FAZZIO FILA Limited Edition เทรนดี้สกูตเตอร์ของคน gen ใหม่ ชีวิตได้ทุกสไตล์ match ได้สุด feel collab ได้สุด fast มันคือ automatic fashion design ที่ได้รับการ up look พิเศษ โดดเด่นด้วยสีสันและกราฟิกสไตล์ Fila แบรนด์แฟชั่นของคน gen ใหม่ มาพร้อมกับลูกเล่น F Icon เรืองแสง พิเศษเพียง 2,500 คันเท่านั้น พร้อมรับ FAZZIO FILA Limited Box Set ประกอบไปด้วยแจ็คเก็ต พร้อมหมวกกันน็อก และชุดแต่งอ c เซสซอรี่ดีไซน์พิเศษเข้าชุดรวมมูลค่ากว่า 8,000 บาท ซึ่งจะมีกรอบไฟหน้าสีส้ม กรอบไฟเลี้ยวหน้าหลัง สีส้ม รวมถึงกรอบไฟท้ายก็สีส้ม เข้ากันกับเบาะนั่งและวงล้อสีส้ม รวมถึงชุดสติกเกอร์ที่เข้ากันกับตัวรถ ในช่วงปีที่ผ่านมา FAZZIO จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือกใช้ ประกอบไปด้วยรุ่น Standard และรุ่น Smart Key มาคราวนี้ FAZZIO FILA Limited Edition สีน้ำเงินขาวรุ่นพิเศษ ผลิตเพียง 2,500 คันเท่านั้น เจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างไปจากรถ standard ทั่ว ๆ ไป พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ Blue Core Hybrid 125 cc มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งกำลังช่วงออกตัว ส่งผลให้อัตราเร่งดี กระบอกสูบไดอะซิล ให้ความทนทานใช้งานได้ยาวนาน จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ไส้กรองอากาศเป็นแบบกระดาษเคลือบน้ำมัน ช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ รุ่นนี้เป็นแบบสตาร์ทเงียบ ก็คือจะมี Smart Motor Generator ช่วยในการสตาร์ท ไม่มีเสียงมอเตอร์สตาร์ทให้ได้ยินอีกต่อไปแล้ว เครื่องยนต์ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และช่วยลดมลภาวะ ติดตั้งระบบ Start and Stop System ซึ่งก็หมายถึงระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ในขณะจอดรถนิ่งอยู่กับที่ และสามารถเปิดปิดการทำงานได้ จุดเด่นของ FAZZIO ก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์ ชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย เป็นแบบแคปซูล ให้ความเท่เก๋ แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่ว ๆ ไป หน้าจอเรือนไมล์ LCD ดีไซน์แบบแคปซูลเช่นกัน แสดงผลครบทุกฟังก์ชัน กุญแจแบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ปลดล็อกคอ ปลดล็อกเบาะ พร้อมสัญญาณ Answer Back System ในรัศมี 20 เมตร มีเฉพาะรุ่น Smart Key และรุ่น Fila Limited Edition ครับ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือ พร้อมฝาปิดและช่องใส่ของด้านหน้า เบาะนั่งเตี้ยเพียง 750 มิลลิเมตร กล่องเก็บของ F-Box ขนาด 17.8 ลิตร เก็บของได้อย่างมากมาย ถังน้ำมันจุ 5.1 ลิตร มีตะขอเกี่ยวสัมภาระ 2 จุดด้วยกัน และมีพื้นที่ในการวางเท้ากว้างเป็นพิเศษ โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Underbone วงเลี้ยวแคบสุดก็คือ 1,900 มิลลิเมตร หรือ 1.9 เมตร ช็อคอัพหน้า telescopic ช็อคอัพหลังเดี่ยว unit swing ดิสเบรกหน้าพร้อม UBS หรือ Unified Brake System กระจายแรงเบรกทำงานพร้อมกันกับดรัมเบรกหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน เพราะจะมีระยะเบรกที่สั้นลง ยางหน้าขนาด 110/70 วงล้อ 12 นิ้ว ยางหลัง 110/70 วงล้อ 12 นิ้วเช่นกัน นับเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha กับการเปิดตัว FAZZIO FILA Limited Edition ที่มาพร้อมกับสีสันลายกราฟิกของ Fila แบรนด์แฟชั่นของคน gen ใหม่ และยังมีเสื้อผ้า accessory ต่างๆ ออกมามากมายให้ได้เลือกซื้อไปใช้กัน ซึ่งจะให้ความโดดเด่นที่แตกต่างไปจาก FAZZIO รุ่น Standard ไปดูตัวจริงกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์ 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายน พศ 2567 ครับ